ไอ้นี่ก็เหมือนกัน เอาดิเอาอะไรล้างก็เหมือนกันเอาล้างเองเลย เออมันไม่แสบหรอกเด็กๆเขาของเด็กเล่นมัน มันเป็นไม่น่าเลยมันเป็นเหมือนรอยเลือดอ่ะเข้าใจว่า
มันบาดเข้าไปแสดงว่าไอ้ดำๆอยู่ข้างในแล้วมันเป็นรอยบาด
แล้วจะเอาดำๆออกมา แหกแล้วก็ดึงแล้วก็ไถดำๆออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
เอาแล้วเกมในครึ่งเวลาหลังครับกลับมาทำการแข่งขันกันต่อครับโอ้โหเกมระหว่างมอโต้กับทางด้านวังหาเอฟซีครับขึ้นทางขวาครับตอนนี้ลิมเข้ายิงมาโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ครับ โอ้นี่จุดเด่นเลยการยิงไกลครับแล้วครึ่งเวลาหลังนี่มีการเปลี่ยนตัวหลายตำแหน่งทีเดียวครับทางด้านมอโต้ครับ เอาทางด้านกิจลงมายืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็เอาแม็กมาเล่นเป็นแบ็กด้านซ้ายอีกคนหนึ่งครับส่วนทางด้านวังหาเอฟซีเนี่ยยังยึดผู้เล่นชุดเดิมครับ อ่าเรียกว่าบางทีเนี่ยมีผลต่อเรื่องพละกำลังเหมือนกันครับเพราะว่าใช้ตัวผู้เล่นชุดเดิมกับในครึ่งเวลาแรกครับบางทีบทกันไปนานๆเนี่ยแม่โอกาสที่จะแผ่วปลายก็พอจะมีครับ ต้องยืนระยะให้อยู่ด้วยครับเจด ให้มาแจ็คเบิร์นลูกนี้จับแล้วจังหวะนี้ไม่ใช่ครับไปโดนแซะครับลูกนี้ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับ
เอาหมด ลองกินดูดิถ้าเมาก็ไม่หมดอายุ ไม่แสบก็แล้วแผลมันไม่ลึกไง เนี่ยลองเอานี่เอานี่ล้างเหมือนกันไฮโดรเจน ไฮโดรเจน ลองเอานี่ล้างดูน้ำเกลือก็ได้มันก็เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ถ้าไม่ลึกอะลองเอาเอาเล็บอะ ไม่ใช่แบบแบบว่าไม่ใช่หมายถึงว่าแบบวนๆน่ะ
ไม่ไม่เล็บมันไม่นี่อยู่แล้ว
เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเอาโอ้โหเล่นยากครับมาเกือบครับจังหวะนี้เควินยังแก้ตัวได้ป้อง ตัดเข้าในมันต้องโดนแหย่ทิ้งออกข้างครับ ยังได้เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับเล่นสั้นทันทีครับดูครับขยับหลอกล่ออยู่ ให้ออกมาทางซ้ายครับโอ้โหแล้วไปได้ครับป้องแล้วลูกนี้โดนทำฟาวอีกแล้วครับมา จังหวะไปดึงนิดนึงครับล่วงลงไปครับ
ไม่ไม่เอานี่มาล้างกิ๊กจะไปเทน้ำทำไมเนี่ยเอาทิชชู่ดิ เอาอันใหม่ดิใช้มือแล้วเช็ดไปเลย
อ่าแล้วมาดูว่าฟรีคิกทางซ้ายของวังขาวเอฟซีครับอยู่ที่บอลเลยน่าจะเป็นทางด้านตัดครับ กำแพงสามครับตัดปั่นโค้งมาเอาแล้วตัวนี้มาบอลเปลี่ยนทางครับแต่ว่า ไม่ตรงกรอบครับสุดท้ายได้ลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ถูกไกลมาโหม่งทิ้งได้ครับเก่ง
ฮัลโหลครับ อยู่ครับอยู่ครับว่าไงครับ อ๋อได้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 เข้ามาเลยครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรคลิปอยู่มาได้มาได้เดี๋ยวฝากไปได้ครับครับมาเลยมาเลย ได้ได้เข้ามาเลย ครับครับครับ
อยากได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับ ขนานเส้นมากีดเจอลุมสองเจ้าจังหวะสุดท้ายล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เอ้าแล้วไปเล่นโอ้โหโดนสะกิดจากด้านหลังครับแม็กโอ้โหจังหวะนี้เสียเสียหลักไปนิดหนึ่งครับ หยุดเล่นไปผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับ อ่าแล้วฟรีคิกจังหวะนี้จะเล่นสั้นหรือเปล่าแม่ปุ๊ อ่าแล้วฟรีคิกแม็ก ยิงไกลชันแหลบครับโอ้โหจังหวะนี้ครับได้เป็นเตะมุมครับ เล่นสั้นครับแม็กเข้าซ้ายยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่เจต้องบอกเพื่อนเลยครับแม่จังหวะนี้ไปปล่อยเล่นง่ายๆไม่ได้ครับแม็กนี่ยิงแถวสองดีครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับบังคับสี่ปล่อยให้เพื่อนมาเตะแทนครับเควิน ข้างหน้านี่ตัดโฉบซ้ายโฉบขวาอยู่ครับ แม่แต่จังหวะนี้เปิดไม่ได้ครับ
แต่นี่เรื่องแบบยักษ์ของมั้ง ไม่หายจะฝังเข็มก็ได้ ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่สบายใจอ่ะ แต่ถ้า แต่ว่าก็ต้องก็ต้องพันพันเล่นอยู่ดีเพราะเดี๋ยวเวลาเดินมันก็เจ็บ ตายเลย ไม่ตัดนิ้วทิ้งก็ตายเลย เออก็เขาถึงไปฉีดยาฆ่าบาดทะยักกัน
ทุ่มไกลมาจังหวะนี้ฟุ ตัดเข้าในเอ้าไปหลอยยิงเข้าขวายิงแล้วโอ้โหนี่ครับความสามารถเฉพาะตัวครับจังหวะนี้เกือบได้ครับ
ส่วนใหญ่นี่มันถ้ากลัวบาดทะยักก็คือไปฉีดยาไง พอโดนเสร็จล้างแผลไปฉีดยาเข็มหนึ่งก็ไม่ไม่กลัวบาดทะยัก แต่ถ้าล้างแผลที่โรงพยาบาลพยาบาลมันก็ซาดิสหน่อย มันก็จะเอาไอ้เนี่ยไถไถไถออก มันบอกไถเอาเชื้อโรคออก
แล้วโอ้โหกิจจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบแล้วมาจังหวะกลับตัวยิงครับ ตั้งเตะจากปากประตูเล่นสั้นทันทีครับบางไอซี เปิดยาวมาทางซ้ายไม่ถึงครับชายเตะทิ้งเลยครับ
ไม่มันคงเป็นคราบที่มันติดตรงตรงปากแผลข้างหน้าเข้าใจว่า มันออก ถูไว้เรื่อยก็น่าจะออกนะ
เปิดไปทางขวาลูกนี้ไม่ถึงครับดักกลับมาได้ครับแม็ก อาร์มอโต้จะสวนครับ แม็กหลบมาแล้วโอ้โหให้ลูกนี้ง่ายเกินไปยังได้อยู่ปุ๊ จังหวะนี้พลิกได้ครับทางขวาเพื่อนเติมอยู่ไม่ให้ครับ ปุ๊ ให้ออกมาทางขวาลิ้ม มองข้างในอยู่โอ้โหดูแน่นไปหมดต้องกลับไปตั้งกันใหม่ ใช่เปิดยาวโอ้โหนี่แกเปิดไปไหนครับแม่ จังหวะเปิดลึกไปเยอะครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับทางด้านบางค้างคาว เอฟ ซี เอาแล้วแม็กไปจังหวะนี้โอ้โหเกือบเสียครับแม่เจอกับเจนครับ เก่งชายโดนบีบแล้วต้องเตะทิ้งข้างหน้าปูเก็บได้ครับ กระโดดข้ามมาสวยครับเก่งมงแชทต่ออีกทีทางซ้ายครับพี่โป้โอ้โหไม่ได้ยังได้อยู่ตูก็ใช้ตัวบางอยู่จังหวะนี้ยังเข้าในไม่ได้ครับลิ้มเข้าขวายิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ครับว่ายังไม่ได้ครับ ยังเป็นแค่ตั้งเตะจากปากประตูครับโอ้โหเนี่ยถ้าเจดคองบอลไม่ได้มาดูว่าตอนนี้เกมไม่ค่อยดีแล้วทางด้านวังขาเอฟซีครับโอ้นี่ประกบติดเลยครับเอาเก่งลงมานี่ไปไหนไปด้วยครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาทางซ้ายลูกนี้ กระโดดมายังเป็นของวังขาเอฟซีครับตัด แต่งเข้าขวาแล้วจังหวะนี้หาช่องอยู่ยิงไกลฉลับ ปุ๊สับบอลยาวเกินไปซะอีกครับแม่แล้วจังหวะนี้โอ้เป็นทางด้านมอโต้ได้ทุ่ม โอ้นี่ครับให้เป็นบางค้างคาวเอฟซีได้ทุ่มครับอ่าจังหวะนี้ชัดเจนครับ โอ้โหนี่ครับลูกนี้นี่ มองวิถีบอลแล้วแม่ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นบางค้างคาวเอฟซีได้ทุ่มครับ โอ้โหเอาชนะมาได้ป้อง เปลี่ยนการออกมาทางขวา โอ้โหดูครับเอาแล้วหลบมาได้จังหวะนี้เอาแล้วลุยขึ้นมาทางขวา ทำท่าจะไปต่อหลบมาได้แล้วไปต่อจังหวะนี้ให้มาแล้วหนึ่งสองตามแล้วยิงติดเซฟจังหวะสุดท้ายไปโดนแขนลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้เป็นแค่ลูกทุ่มครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับแม่ก็อย่างไรบอกผู้ตัดสินจังหวะเมื่อสักครู่โดนแขนจริงๆครับ ถ้าจะเป็นผู้ตัดสินนะมองว่าเป็นบอลทูแฮนด์ครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับมอโต้ทัเสียจุดโทษนี่โอ้โหดูไม่จืดแน่นอนครับมงเช็ดอีกทีไม่ได้ครับลูกนี้อ่าจะสวนกลับให้มาโอ้โหจ่ายบอลลูกนี้แรงเกินไปครับเควินไปทิ้งออกข้างไปเลยครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนาม โอ้โหถอดเอาขีดออกเลยแล้วตอนนี้เอาลี่ลงมา ลี่ลงมาจะช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับเจเตะทิ้งขึ้นมาแม็ก ยังเก็บได้ครับข้างหน้าครับดูครับ แม็ก แต่ออกมา เก่ง ให้ย้อนกลับมาแม็กอีกทีหนึ่งเข้าขวาตรงนี้ไปขวาสุดครับลิ้ม เปิดย้อนกลับมาแล้วไม่ดีโอ้โหแต่ตัดสินใจเตะทิ้งออกข้างครับไม่ไม่ปล่อยให้ผู้สาวตูรับลำบากครับจังหวะนี้โดนกดดันครับ ลูกทุ่มครับไม่ใช่เตะมุมครับแม่
นั่นแหละ ดีกลัวดีน นั่นแหละ แต่ทำลายเชื้อไอ้นี่ไม่ได้นะ
คืนทางซ้ายครับเบียร์ เจด โอ้โหแล้วไถมาจังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มเยอะมา จะทุ่มไกลหรือเปล่าครับเจดโอ้มาทุ่มไปตัวโหม่งไม่มีครับดูครับ เอาแล้วโอ้โห จังหวะนี้มาเต็มเต็มครับคนเดียว โอ้ไม่ตรงกรอบซะอีกครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับโอ้ถอดลิฟต์ออกจะเอาดาวกลับลงมาอีกแล้วครับ โอ้โหก๊อฟนี่มาติวเข้มเลยครับ ปุ๊ ทิ้งบอลยาวขึ้นมา มงมาแล้วโอ้โดนจังหวะนี้มอโต้เก็บได้ครับทางซ้ายปุ๊ หลบมาได้แล้วให้ไม่ดีครับเจดเควิน เบิร์นโอ้โหไปคนละทางครับ เคลียร์ทิ้งเลยครับจังหวะนี้ครับทางด้าน ซ้ายครับ เล่นสั้นทันทีครับมอโต้แม็ก หลบมาได้แล้วตายตัดมาตรงกลางสวยทะลุมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วไปสะดุดบอลตัวเองครับมา โอ้รองเท้าหลุดครับมา โอ้โห รองเท้าหลุดแบบนี้ยังดีครับที่มันไม่บินไปใส่หน้าใคร ถ้ารองเท้าบินเนี่ยยังไงอะโดนไฟเหลืองแน่ๆ แต่จังหวะรองเท้าหลุดแบบนี้ก็ถือว่าแม่ผู้ตัดสินก็ ดูครับ เตะทิ้งออกมาก่อนครับแล้วก็ทุ่มกลับคืนไปให้ครับนี่โหดสปิริตล้วนๆครับจังหวะแบบนี้ โอ้โห เอ้า แล้วผู้สาตูเป็นไรครับเจ็บหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินเหมือนจะให้เป็นลูกตั้งเตะครับ เอาน้ำไปเพื่อนหน่อยเอาข้างสนามครับ ไอ้ทุ่มมาสักครู่นี่แม่ไปจังหวะนี้นี่โอ้โหดูครับ ไปทุ่มแล้วผู้สาประตูเนี่ย ก็ถือว่ายังเจ็บอยู่ครับแล้วก็ไม่เล่นบอลเลยครับแม่ บอลมาโดนแล้วก็เข้าไปครับ
เหมือนกันไอ้ขวดส้มอ่ะ ไม่ติดก็เทปวันเนี้ย
โอ้ก็จังหวะนี้ฟาวครับเกมกลับมาเริ่มกันต่อครับโอ้โห ต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดเสียสมาธิครับ ต้องมีสมาธิครับสำหรับทั้งสองทีมครับ เล่นสั้นครับตอนนี้ตัดเข้าขวาลองยิงฉลับแล้วจังหวะนี้ฉลับเป็นใจครับเบียร์ คือมาจับแล้วโอ้โหจะเอาไปเตะฉลับกันเองครับโบกทิ้งอีกทีหนึ่งแล้วจะสวนกลับครับ ปูกระโดดเข้ากลางมาสวยครับข้างหน้ามีสองปูให้ทางขวามาลี่ จับเข้าซ้ายลูกนี้ยิงแล้วโอ้โหโดนไม่ดีครับแล้วก็บอลสุดท้ายน่าจะไปชันแลบครับมาวิถีเป็นแบบนี้ครับ นี่ผู้ตัดสินบอกว่าไปชันแลบครับทัชผู้เล่นของทางด้าน บางค้างคาว เอฟ ซี ครับ
แต่บอกว่าไม่ได้ปิดหรอก
ตั้งเตะขึ้นมาครับทิ้งบอลยาวทางซ้ายเจนลูกนี้เกี่ยวลงได้ด้วยครับ ล็อกมาไม่ผ่านครับมาแต่ยังได้เป็นลูกทุ่มทางซ้ายครับ โอ้โหเกมแบบนี้จะเสียสมาธิแล้วก็เสียประตูไม่ได้ครับ จะเป็นลูกทุ่มนี่คราวนี้ดูครับเจนนี่ลงมาอยู่ในกรอบเขตโทษครับ จะทุ่มไกลอีกหรือเปล่าครับหรือจะเล่นสั้นครับ เล่นสั้นครับตัวนี้เจดคลิกมาได้ไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกมาจังหวะสุดท้ายเควินอับเบิลลูกนี้กระโดดอีกทีหนึ่งเบียร์ถูกคิกอยู่จังหวะสอง ยิงยัดมาก็ได้เป็นลูกทุ่มครับ ตัดกระโดดข้ามมาโอ้โหข้างในกรอบไม่มีใครครับ ทุ่มไกลมาลูกนี้แม็ก เก็บลงมาได้ดูครับตัดเข้าขวาเข้าซ้ายอีกทีนึง รอเพื่อนเติมอยู่เปลี่ยนแกนไปนู่นแล้วทางขวาครับ ลี่กลับลูกนี้ยังไงครับในเกาะโอ้โหกระโดดมาช้าไปหนึ่งแม็กเข้าซ้ายยิงฉลับแล้วก็เตะทิ้งครับ เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับโอ้โหเจ็บ แม่มีผู้เล่นบาดเจ็บครับเดี๋ยวดูก่อนครับ เดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับแม่ จังหวะว่าสักครู่เป็นทางด้านปุ๊บครับโอ้โห น่าจะกล้ามเนื้อกระตุก ยิงฉลับอีกทีได้เป็นเตะมุมครับโอ้โห เอ่อ รัชดาฟอเรสไม่มีน้ำใช่ไหมครับ ส่งต่อก็คือเดี๋ยวนี้กับแม็กคือเล่นกับ แต่ว่าแต่ว่าถ้า แต่ว่าพอดี อ่ะได้ถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะได้ถ้าถ้าชัวร์นะเพราะว่าเพราะว่า ถ้าถ้าถ้าแบบโอเคแบบ confirm ทีมที่เล่นอยู่จะให้สิทธิ์ทีมที่เล่นอยู่แล้วก่อนเพราะว่าให้ทีมไอ้ที่มาใหม่เนี่ยต้องรอรอรอ เข้าไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถ้าเราเริ่มเนี่ยมันจะ มันจะ มันก็เลยแบบต้องให้มันไป จะให้โอนให้หรือว่ายังไง แต่ถ้าถ้าเกิดเกิดสัปดาห์นี้ ถ้าจะมารับเลยมาถ้าจะให้โอนก็โอนจะง่ายกว่า ปล่อยออกหลังครับโอ้โหมอโต้ตอนนี้นี่ วางทั้งคาวนี่เน้นไม่แพ้ไว้ก่อนแล้วครับดูครับเกมรับมงทิ้งออกมาเจ็ด บอลมันลึกไปนิดนึงจังหวะนี้พยายามจะอ้อมครับแม็กบังอยู่ โอ้โหดูครับ พยายามจะหลบแล้วให้มาตรงกลางลี่ลูกนี้แต่ต่อมา ยิงไกลไม่ผ่านครับชันแลบ จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยผู้ตัดสินนะให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ไปโหม่งออกข้างเองครับมา นาทีสุดท้ายครับโอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บผู้ตัดสินชูสามนิ้วมาในทดสามนาทีครับโอ้โห เอาแล้วอีกโอ้โหแล้วปาไปก่อนครับลูกจังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินควักกระเป๋าเลยครับโอ้โหในนั้นน่าจะมีใบเหลืองครับโอ้โหตัดครับลูกนี้ไปทำฟาวล์ครับตัดเลยครับ โดนใบเหลืองไปครับ
ชอบมากเลยเวลา โอ้ไม่เอาไม่เอาพูดเล่น ไปไหนต่อเนี่ย ตรงนี้อ๋อนี่เลิกงาน มาชวนเตะบอลซะหน่อย ไม่ไม่ไม่ ผมเตะทุ่มครึ่งเองไง เร็วไปไง แต่ว่ามันซ้อมไม่เฉยไม่ได้ไม่ได้เล่นแต่เล่นเล่นเล่น เริ่มทุ่มครึ่ง ได้ได้ ไม่แต่ว่าผมผมมาไม่เยอะนะ แบบว่าไม่ได้มาเป็นแบบแปดคนเพราะว่าผมก็มีเพื่อนมา มาประมาณสามสี่คน ถ้าคนว่างก็มา ได้ครับได้
ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังเนี่ยสามนาทีครับโอ้โหตอนนี้อยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วครับบีบหัวใจทั้งสี่ทีมครับบางไอซีมอโต้เพื่อนอัดสามแล้วก็มันหมูเอฟซีครับนี่ นั่งดูกันอยู่ครับจังหวะนี้เค เอาแล้วลงไปโอ้โห นี่ครับจังหวะนี้ไม่กระชากไปต่อครับ โอเคนี่ล่วงไปแล้วครับเมื่อจังหวะเปลี่ยนแล้วดูว่าความแข็งแกร่งครับรีบไปต่อครับเมื่อสักครู่หัวตัวจังหวะยิงไม่ตรงกรอบโอ้โห นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญของมอโต้เลยแล้วจังหวะเมื่อสักครู่โอ้โหนี่เจ้าตัวนี่เสียดายเลยครับ แม่รู้ครับว่าจังหวะแบบนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนให้เป็นประตูได้พวกเขาจะสามารถเก็บสามคะแนนได้ครับชายมงทิ้งมาเจ็ดเอ้าไปกระโดดลูกนี้ แจ็คเข้าขวาหลบมาหนึ่งหลบมาสองทางขวามีครับจังหวะนี้ เปิดไปสลับออกหลังครับแม่ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมโอ้โห เอาละแม่ดูว่าตอนนี้ทิ้ง นี่ไว้เล่นเกม counter attack ครับมีความเร็วสูงครับ เตะมุมลูกนี้ยังไงครับให้ป้องมาเป็นคนเตะครับ ส่วนเกมคู่ต่อไประหว่างเพื่อนอัดสามกับทางด้านมันหมูเอฟซียังไงเตรียมตัวได้เลยครับไม่ว่าผลจะออกมายังไงครับคู่ต่อไปมีแน่นอนครับเตะมุมทางฝั่งขวาครับมาดูครับเปิดไปเสาสองโอ้โหเสาสามเลยครับ แล้วต้องรีบลงมารับด้วยครับทางด้านวังค้างคาวเอฟซีดูครับวิ่งหน้าตั้งกันลงมาประจำตำแหน่งครับ แม็ก ลงมาโอ้โหได้แต่บอลยาวลงมาแล้วดูครับเจด ตอนนี้ ให้มา หนึ่งสองมาเจดอีกครั้งหนึ่ง เจดดูครับจะไปทางแคบ มาได้เรื่อยๆครับเจดแล้วโดนแหย่ทิ้งครับโอ้โห แม่ครองบอลเหนียวจริงๆครับเมื่อสักครู่สองคนเอาบอลจากเท้าไม่ได้ครับทางด้านมอโต้ครับ อ้าวแต่มุมทางขวาครับโอ้โหเวลามันหมดลงมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ครับ เป็นสั้นครับวังคาสี่เปิดฉลับอ้าวแล้วจังหวะนี้มาได้ลูกทุ่มครับทางด้านวังคาเอฟซีครับ ต้องพยายามเอาบอลกลับมาครอบครองให้เร็วที่สุดครับทางด้านมอโต้ตอนนี้ไม่มี เงื่อนไขอื่นแล้วมงลูกนี้ไม่ได้แล้วตูก็ทุ่มไกลมาตอนสุดท้ายมงทิ้งได้โอเคโอ้โหเอาครับท้ายเกมแล้วตอนนี้มอโต้เคยเสียประตูในช่วงท้ายเกมแต่ทำคืนได้บ้างหรือเปล่าแม็กยิงโอ้โห เท้าซ้ายครับแม่เจ้าตัวไม่จริงๆอ่ะน่าจะเน้นกว่านี้ครับเท้าซ้ายเจ้าตัวไม่ถนัดครับโอ้ยตัดสินใจยิงลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ตั้งเตะขึ้นมาผู้ตัดสินเป่าเร่งเลยครับดูว่าตอนนี้ โกคิกสาดยาวขึ้นมาไม่มีใครครับแล้วตอนนี้ดูครับออโต้ ไม่มีหน้าที่อื่นแล้วครับนอกจากเกมบุกครับต้องบุกให้หมดครับ สาดยาวขึ้นมา มองได้แล้วโอ้โหลูกนี้เตะทิ้งอีกทีหนึ่ง แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับ เชิญก่อนครับแม็กครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับ เชิญก่อนครับที่กลางสนามครับอ่าเราสู้กันสมศักดิ์ศรีในสนามครับหลังจบเกมเราก็ เดินจับไม้จับมือกันให้มันสมศักดิ์ศรีครับเราสู้กันเต็มที่ในสนามครับสี่สิบนาทีครับ ยังไงต้องขอขอบคุณสปิริตของนักเตะทั้งสองทีมครับวันนี้ทำให้เราเห็นครับ น้ำใจนักกีฬามาเหนือสิ่งอื่นใดครับต้องขอขอบคุณครับ ถ้าอย่างไรต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับทั้งมอโต้แล้วก็ทั้ง